สวัสดีครับอยู่กับช่องสมาร์ท โต๋เต๋
เออวันนี้จะมาดูอะไร
วันนี้จะมาชมไก่ในบ้าน
อันนี้มันชื่ออะไร
แดง ไอแดง ฉายามันไอแดง ชื่อจริงมันชื่อบุญรอด
อ่าบุญรอด บุญรอดทำไมหน้าบอบช้ำมาอย่างเงี้ย ดูหน้าหน่อยสิ โอ้โหดูทรง อาจจะไม่ค่อยสวย ตัวนี้เป็นไก่ที่ เจ๋งในบ้านใช่ไหม
เป็นพ่อแล้ว
ฮะ
พ่อแล้ว
พอเราเราเนี่ยจ่ายลูกไปเยอะไหม
จ่ายลูกมาแล้วประมาณ สิบ ร้อยล้านพันล้านตัว
ใช่ไหม
จ่ายลูกมาเยอะ
เยอะมากเลยใช่ไหม เออ และอีกตัวหนึ่งเรามีอยู่ไหน นี่อีกตัวหนึ่ง
เจ้าสายฟ้า
เจ้าสายฟ้ามาใหม่ เจ้านี้นี่เด็ดเด็ดมากนะตัวนี้เด็ด เด็ดเลย เด็ดมากเลยนี่ นี่ตัวนี้หนักเท่าไหร่เนี่ยประมาณกิโลนะ
หนักสามโล
สามโล ดูหน้ามันคมเหลือเกิน หน้ามันสวยมาก แต่หน้าเพิ่งไปซ้อมมาเนาะ
อืม
อาจจะบอบช้ำนิดหน่อยแต่ก็เล่นเขาคอ คอพับไปเลย
คอหัก
คอหัก เล่นเขาคอหักอะดู แห้ง เล่นเขาคอหักเลยไอเนี่ยร้ายกาจมากเลย ตอนแรกฝีไม้ลายมือกะว่าจะไม่ร้ายกาจนะพูดถึงอะ ใช่ไหม
อืม
เออ อ่าลองเอาอีกตัวนึงมาชมกัน โอเค โอ้โหนี่ก็คืออีกตัวนึง ไอ้นี่นี่กว่าจะได้มานี่ใช้เวลาแบบรอเป็นอาทิตย์ ต้องไปเอาเองใช่ไหม
ทางก็ทุรกันดารซะเหลือเกิน
ครับ เออครับอันนี้ก็เพิ่งซ้อมมา หน้าช้ำนิดหน่อยไม่เป็นไร ลักษณะ องค์ทรงเครื่อง ได้อยู่ ตัวนี้ชื่ออะไรฉายา
เจ้าสายฟ้า
อืม ทำไมถึงไม่ได้ชื่อสายฟ้า
ว่ามันเร็วเหมือนสายฟ้า
อืม ลีลานี่อย่างดีเลยอะ โชเชงโชช้างโชเชงโชช้างเนี่ย ดูหน้าคมไหม อ้าวหนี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  นางปีกให้ดูหน่อยสิ อืม อ๋อเออฝั่งนั้นนะพลิกดูนะ พักสักสองอาทิตย์
จะไปเจอกัน
ที่อะไร
โรงสี
ลงสี อ่าต้องรอโอทีโอทีไปไหนเพื่อนนะ
ไป
มือมือน้ำได้ไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
มือน้ำไปกรุงเทพกี่วัน
ไปอาทิตย์นึง
อาทิตย์หนึ่ง มือน้ำถึงจะกลับต้องรอมือน้ำกลับมา ปล่อยไก่ไว้บ้านไม่รู้ให้ใครเลี้ยงก็ไม่รู้มือน้ำเรา ปากนี่ได้ไหม แข้งติดอะไร แข้ง อ่า ใช่ไหม อ๋อ ลักษณะ ลีลานี่ไม่ใช่เล่นนะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่าแล้วมีอีกตัวหนึ่งไหมเนี่ยเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งไหม
ไปชมอีกตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปเข้าสุ่มก่อน โอเค
และตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สาม
อ่าชื่อ
ไอ้ขาว
โอ้ มันไปซ้อมมาตอนนั้นมันติดเลยไหมเนี่ยหน้าขาวๆเนี่ย
ขี้กาก
เฮ้ย โดนขี้กากใครมาเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเด็ดอันนี้หางย้อยเนี่ยอ่าแต่กำลังไม่มี ไม่รู้เป็นไรมันทำไมไม่มีกำลังกันไปเลยตัวเนี้ย ใครมีสูตรบอกด้วยนะว่า เสริมพลังไก่หรือว่าไก่มีกำลังต้องทำกินยาอะไร เอามีห้าวมีห้าวได้ยินเสียงกระเพื่อมปีกมีห้าวอะไรตัวนั้น เดี๋ยวเจอกัน ตัวนี้เมื่อก่อนมันน่าจะเป็นลูกหอยเลย
ลูกของไอ้จากัว
อืม แต่ถ้าได้
ไปไล่ไก่ขึ้นมาก่อนไหม
แต่ถ้าได้เชื้อจากัวมาในโคตรเจ๋งไงนะ ไม่เป็นไรหรอกมันก็อยู่แถวนี้แหละให้มันออกกำลังกาย อยู่แค่นี้ นิ่งแน่ตัวเนี้ย อยู่นิ่งๆนี่ปล่อยมันจะนิ่งๆส่งมันได้ มองกล้องเลย แต่เราไม่ค่อยมีเวลาไงเพิ่งจะมาเริ่มเพิ่งจะเริ่มอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูว่ามันจะไปถึงขนาดไหน ลองสาดกันสักหน่อยไหมเนี่ย ไม่ได้หรอกแต่ว่าเดี๋ยวมันเจ็บ
อยู่แบนด้วย
พักก่อนสองอาทิตย์โดนแบนนี่ แหมกระพือไม่ได้เลยนะกระพือไม่ได้นะ
ขอขุด
ไอ้นี่ห้าวเลย เตะไม่ได้กระพือ จับไม่ได้ อ่ะ
และเราก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้
ด้วยเรามี
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสับตะไคร้กันด้วย บ๊ายบาย